สวัสดีครับ สวัสดีครับผมทุกท่านครับ ผมยิ่งครับ ช่องดูพระดีครับ อ่าวันนี้ครับมาแกะกล่องอีกแล้วครับผม แกะกล่องพระใหม่อีกแล้วนะครับ มาดูกันครับว่ากล่องนี้เป็นรุ่นไหนนะครับ ใส่กันกระแทกมาแบบนี้นะครับ นี่แหละนะครับ PSGA นะครับ มาเรียบร้อยครับ นี่ เป็นเหรียญรุ่นอะไรนี่นะครับ อ่ามาดูกันครับ เหรียญงานบุญชุดพิมพ์เล็กแบบนี้นะครับ จะสร้างโดยคุณเอพุทธศิลป์นะครับ หรือว่า PSGA ของสุพรรณการันตีนั่นเองนะครับ นี่เลยครับ เป็นเหรียญเล็กนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์เล็กนะครับ เป็นงานบุญนะครับ แกะออกมาในกล่องในลังนี้นะครับ ไม่มีของแถมไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อยองค์นะครับ บรรจุหนึ่งร้อยองค์นะครับ นี่ครับ กล่องเป็นแบบนี้นะครับ ในกล่องมีสี่พิมพ์นะครับ ลูกค้านะครับ ก็จะมี เอ่อทั้งหมดสี่พิมพ์นะครับ ก็ลุ้นพิมพ์เอานะครับ เดี๋ยวผมแกะดูสักสักพิมพ์ดีกว่า นะครับ แกะดูสักกล่องเนาะเผื่อได้สักเผื่อได้พิมพ์อะไรนะครับ ก็จะมีพิมพ์เอ่อ เป็นเม็ดยานะครับข้าวหลามตัดนาคปกแล้วก็บาตรน้ำมนต์นะครับ ก็ทั้งหมดจะมีสี่พิมพ์ ก็ลุ้นเนื้อเอานะครับ เอาดูดูดูกล่องแรกเลยแล้วกันนะครับ ผมจะได้เนื้ออะไร อ่าลุ้นซะนะครับ อ้าวขาวๆอย่างนี้เงินหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย โอ้โหไม่ใช่ครับไม่ใช่ ทองแดงครับพายเงินนะครับ ทองแดงพายเงินนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวปรับโฟกัสให้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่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  นะครับอุ้ยสวยเลยนะครับ ข้าวหลามตัดนะครับ พิมพ์นี้หนึ่งในสี่พิมพ์ หนึ่งในสี่พิมพ์ครับ หลังยันนะครับ โอ้ดูตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ เพราะว่าอยากให้เนื้อเงินให้ทุกท่านได้ลุ้นนะครับ ไม่ได้อยากได้ นะครับ พอดีเมื่อกี้ลืมอัดวิดีโอนะครับ นี่เลยครับ ได้ นักปกมานะครับ นี่สวยเลยนะครับ นักปกหืม นี่ก็น่าจะเป็นสตะนะครับ นักปกครับ เมื่อกี้ลืมอัดนะครับ ด้านหลังโอ้ยสวย ผมว่านักปก ส่วนตัวชอบนักปกนะครับ ในสี่พิมพ์นี้นะ นะครับข้าวหลามตัดนักปกแล้วก็เอา ไหนๆก็ไหนๆอีกอีกสักกล่องแล้วกันนะ นะครับอีกสักกล่องหนึ่ง ไม่มี mark เนื้อเงินไม่มี mark เนื้ออะไรมานะครับ เหรียญที่ขึ้นด้านข้างนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างเหรียญนะครับ เห็นเพื่อนๆที่เขา แกะได้กันก็จะเป็นเนื้อนวะเยอะเหมือนกันนะเนื้อเงินนะครับเนื้อนวะ อ่า อ่าอีกสักลุ้นนะครับอีกสักลุ้นนะครับ เผื่อได้ครบทั้งสี่พิมพ์นะครับอ่าเป็นเม็ดยาครับนี่เฮ้ยสามแล้วครับสามแล้ว นะครับ นี่ หาจุดโฟกัสก่อน นี่ครับเห็นเม็ดยา อ่ะอันนี้เป็นทองแดงครับ ห้าก็ยังชั่วหน่อยนะครับให้ลูกค้าได้ เนื้อเงินดีกว่านะครับผมกลัวได้เนื้อเงินอย่างเดียวเลยนะครับ อ่าหลังจากเอาไงดี เอาต่ออีกไหม สามแล้ว เอาไงดี เอาอีกสักองค์เนาะอ่าเป็นสี่แล้วกันครับผมสี่นะ เผื่อได้สี่พิมพ์นะครับให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูเลย นะครับ แกะสี่กล่องได้สี่พิมพ์ไหมนะครับ อ่าข้าวหลามตัดครับผมนะ เป็นพายเงินนะครับทองแดง พายเงินนะครับ ก็ ทั้งหมดมีสี่พิมพ์นะครับผมแกะมาสี่กล่องก็ได้สามพิมพ์นะครับ ขนาดเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับจัดสร้างโดย คุณเอวรุศิลป์นะครับ หรือว่าทีมงานพี่ป๋องสุพรรณการันตีนั่นเองนะครับผู้สร้างเจริญพรนั่นแหละครับ แกะสี่เหรียญได้มาแบบนี้ครับ อันนี้ครับ ก็ถ้าพี่เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับรอติดตามในไลฟ์สดได้เลยนะครับ เจอกันนะครับเหรียญเล็กงานบุญแบบนี้นะครับแอดไลน์ไว้ครับแอดพระดีเมียด้านหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ